สวัสดีครับผม PrePlay นะครับวันนี้ PrePlay นะครับผมจะมารีวิวนะครับในตัวกล้องหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพนิ่งและการถ่ายวิดีโอนะครับในตัว iPad Air 5 ครับผม Air 5 ถ่ายได้สูงสุดคือ 12 ล้านพิกเซลแล้วก็การบันทึกวิดีโออยู่ที่สูงสุดคือการถ่ายแบบ 4K 60 เฟรมเลยนะครับวันนี้ครับพีได้ทำการถ่ายมาให้ดูแล้วครับเดี๋ยวพีจะทำการรีวิวให้ดูเลยครับว่าเป็นไงบ้างนะครับอย่างแรกผมขอรีวิวภาพถ่ายก่อนนะครับนี่ อันนี้ครับพีได้ทำการนะครับผมไปถ่ายที่ร้านกาแฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่นะครับผมก็คือพีทำการถ่ายมาให้ดูแล้วนะครับผมเห็นไหมครับว่ารูปนี้ครับพีถ่ายมาครับเห็นไหมตัวเค้กครับผมเก็บความชัดของภาพหรือว่าเก็บ contrast คือโอเคมากครับผมว่าอารมณ์เหมือนถ่ายกับ iPhone 7 iPhone 8 ครับใครก็ใช้ iPhone 7 iPhone 8 ภาพลักษณะใกล้ๆเคียงกันครับในการใช้งานครับ นี่เห็นไหมครับว่าการเก็บแก้วน้ำถือว่าใช้งานได้นะครับผมในการใช้งานนะครับ ค่า F กล้องหลังอยู่ที่ 1.8 นะครับในการถ่ายถือว่าโอเคมากเลยครับ นี่ครับเพราะว่าการเก็บคอนทราสต์ของภาพคือดีมากเลยครับ เห็นไหมครับว่าเนื้อชาเขียวครับเราสามารถซูมไปใกล้ๆครับเพื่อดูรายละเอียดของภาพได้อย่างชัดเจนครับแต่ 12 ล้านพิกเซลก็อาจจะไม่ชัดเหมือนพวก 50 ล้านเหมือนกับ 48 ล้านแต่ผมว่าขนาดนี้ถือว่าโอเคมากครับสุดๆครับไปเอาใบอัพเฟสก็เหมือนเดิมครับภาพมันไม่ได้คมขนาดนั้นครับผมถือว่าใช้งานในตัว iPad Air 5 กล้องหลังถือว่าสุดจริงครับผมว่าเป็นแท็บเล็ตที่กล้องหลังดีนะครับผมตัว iPad Air 5 นี่ เห็นไหมครับว่าดอกไม้ครับ ถึงแม้ว่าค่า F มันจะไม่ได้แบบว่าดีมากขนาดนั้นครับแต่ผมว่าในการถ่ายทั่วไปถือว่าในการใช้งานถือว่าโอเคมากเลยครับ นี่ เห็นไหมครับว่าซูมไปภาพอาจจะแตกนะครับแต่ถ้าเราดูรวมครับความชัดมันก็ถือว่าใช้ได้ครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ อันนี้ผมถ่ายหลอดไฟนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ครับอันนี้ผมถ่ายต้นตะไคร้ครับถือว่าโอเคนะครับผม นี่อันนี้ต้นกล้วยเห็นไหมครับว่าเวลาเราถ่ายกลางแจ้ง contrast คือดีมากอันนี้ขอชื่นชมตัว Air 5 เลยครับถือว่า contrast ในการใช้งานหรือว่าตัวสีสันของภาพครับคือโอเคมากครับผม นี่ เห็นไหมครับว่าเก็บใบตองถือว่าสวยงามครับผมในการเก็บ เห็นไหมครับว่าเก็บต้นกล้วยเห็นไหมครับว่าสีสันสวยงามนะครับไม่ได้ขี้เหร่นะครับในตัวกล้องหลังนะครับผม เห็นหลายคนถามมาว่าให้รีวิวกล้องหลังหน่อยวันนี้แหละผมจะมารีวิวให้ฟังแล้วนี่ครับผม เห็นครับว่าในการเก็บพวกดอกไม้อะไรถ่ายถือว่าใช้งานได้เนี่ยครับแต่ไม่มีแบบว่าตัวถ่ายบุคคลนะครับเหมือนกับ iPhone นะ นี่ผมถ่ายเนื้อไม้มาครับอันนี้ผมเอากล้องไว้ระยะใกล้เลยนะครับผมก็ถือว่าโอเคมากเลยครับ อันนี้ผมถ่ายทรายกับหินมาครับ เห็นไหมครับว่าในการถ่ายความละเอียดของภาพก็ถือว่าโอเคนะครับผมในการใช้งาน เนี่ย อันนี้ผมถ่ายบุคคลนะก็คือแม่ของผมเองครับเห็นไหมครับว่าในการถ่ายบุคคลถือว่าสีสันในการเก็บ contrast ภาพสีชมพูสีตรงรอบข้างถือว่าเก็บ contrast ได้ดีมากอันนี้ขอชื่นชมในตัว iPad ถึงว่าเป็นแท็บเล็ตครับแต่ผมว่าแท็บเล็ตตัวนี้กล้องดีครับผม Air 5 ครับ ในการถ่ายครับผมกล้องหลัง Air 4 กับ Air 5 ผมว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับในการใช้งานต่อไปนะครับผมจะให้ดูตัววิดีโอนะครับว่าในการใช้วิดีโอนะครับ 4K 60 frame rate จะเป็นไงบ้างนะครับ
ทดสอบนะครับการบันทึกวิดีโอนะครับผม 4K 60 เฟรมนะครับในตัวเจ้า iPad Air 5 ครับผม ในตัวเลนส์กล้องครับผมจะไม่มีตัว OS นะครับที่ช่วยในการกันสั่นนะครับแต่จะมีตัวโปรแกรมนะครับหรือว่า EIS ของทาง Apple นะครับผมที่ลดการสั่นนะครับผมก็คือ นี่ครับ ก็เสียงที่ได้ยินก็คือเสียงจากตัว ไมโครโฟนนะครับของตัว iPad เลยครับเป็นไมค์ built-in เลยนะครับ ก็เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม
เห็นไหมครับว่าการถ่ายวิดีโอ 4K 60 frame rate คือดีมากผมว่าการเก็บ contrast ของภาพแต่ตัวการสั่นนะครับก็จะไม่มีการสั่น OS นะครับมีแต่ ES นะครับคือการใช้ซอฟต์แวร์นะครับในการช่วยการสั่นผมว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับในการใช้งานผมว่าโอเคมากครับเอาไปถ่ายวิดีโอเล่นๆถือว่าโอเคมากหรือว่าเอาไปทำงานจริงๆผมว่า 4K 60 frame rate คือเหลือๆครับในการใช้งานนะครับในการถ่ายรูปผมว่ากล้องหลังครับคือโอเคมากครับสำหรับการถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอนะครับกล้องหลังตัว iPad Air 5 ผมว่าโอเคมากครับในการใช้งานครับการเก็บสีสันของภาพเก็บสีแดงสีเขียวสีเหลืองหรือว่าสีขาวของภาพถือว่าโอเคมากครับในการใช้งานครับ contrast ของภาพเมื่อเจอแสงครับสีสันของภาพคือสวยงามจริงครับแล้วก็การถ่ายวิดีโอผมว่ามันไม่ได้สั่นมากขนาดนั้นครับมันใช้งานถือว่าโอเคมากการทำงานโดยใช้การสั่นของซอฟต์แวร์ทาง Apple ได้ทำการมาอย่างดีครับผมว่าโอเคมากในการใช้งานครับว่าจะเป็นการไปถ่ายวิดีโอแบบใช้งานชีวิตประจำวันเอาไปตัดต่อถือว่าโอเคมากครับในการถ่าย 4K 60 frame rate แล้วก็การถ่ายภาพนิ่งครับผมลองถ่ายกับคนถ่ายกับสิ่งของถ่ายกับธรรมชาติถือว่าโอเคมากในการใช้งานผมว่า iPad Air 5 กล้องหลังถือว่า 12 ล้านพิกเซลถือว่าใช้งานได้อย่างดีมากครับสำหรับวันนี้ PrePlay ก็จะไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ